แฟนเราจากวงการ
ไม่จริงค่ะ
เออแล้วเป็น
<laughs> ไม่จริงไม่จริงน้องกลับมาวันนี้พอดีเลย วันนี้4 โมงไหลลงค่ะ
อืม แล้วไปอยู่ไหนอะไรยังไงตอนนี้
ไปอยู่ลอนดอนมาค่ะ คือได้โอกาสที่นู่นคือมีเอเจนซี่ ซึ่งเหมือนดูแลเรื่อง เขาเรียกว่าอะไรนะคะ คือเหมือนเป็นเอเจนซี่สำหรับนักแสดง ก็คือให้โอกาสน้องสาว เหมือนเขาก็เห็นว่าเออน้องมีประวัติจากประเทศไทยอะไรอย่างนี้ แล้วก็อยากให้เขาไปลอง เรื่องหนังละครแล้วก็พวกซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยที่นู่นค่ะ น้องเขาก็เลยไป เหมือนเขามันก็เป็นแบบ เหมือนเป็นเป้าหมายในชีวิตเขาอยู่แล้วว่าเขาอยากไปก็เลยพอเขาก็พยายามหาเอเจนซี่ก็พอมีคนสนใจก็เลยไปเลย
ไปอยู่นานแค่ไหนแล้ว
ไปมา5 เดือนแล้วค่ะ
เออเป็น
ไปมานานเหมือนกัน
เขาเล่าให้ฟังไหมว่าเป็นยังไงบ้างงานที่โน่นมันต้องแข่งขันอะไรยังไงบ้างไหม
การแข่งขันสูงมากค่ะ คือเหมือนที่นู่นมันเหมือนเราแข่งกับทั้งโลกอะค่ะ แล้วก็ มันจะมีเอเจนซี่ที่ส่งมาจากแบบ ทั่วยุโรปทั่วอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือมารวมตัวกัน ก็คือน้องเดือนที่แล้วเนี่ยได้ไป LA มา
อ่า
ค่ะ ก็คือ นักแสดงแบบจาก แบบเยอะมากอะค่ะ ก็คือมารวมกันอยู่ที่ LA เขาเรียกว่า Pilot Season ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เขาจะหานักแสดงใหม่ เขาจะหา เหมือนคนมาเล่นบทบาทใหม่ในพวกซีรีส์ต่างๆน้องเขาก็เลยไปลอง แล้วก็มี director มาแบบเออมีคนสนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ มันก็เป็นช่วงเวลาแค่ประมาณ2-3 อาทิตย์นะคะแล้วตอนนี้ก็คือกลับไปที่ลอนดอน แล้วก็รอ feedback อยู่ แต่ก็ มีเวลาก็เลยเออเขาก็อยากกลับบ้านบ้าง <laughs> ก็เลยได้กลับค่ะ
อื ม มีงานอะไรที่แบบเป็นแน่นอนเรียกตอนนี้ละครซีรีส์หรืออะไรอย่างเงี้ย
ตัวน้องสาวใช่ไหมคะ ตอนนี้คือยังค่ะ เห็นแบบมีเรื่องหนัง มีคนสนใจให้น้องไปเล่นหนังอยู่เรื่องหนึ่งค่ะ
ก็ดูบท
ดูบทอยู่ ก็เหมือนเขามีการแก้บทนิดนึง ก็เลยก็ยังลุ้นๆกันอยู่ <laughs> ค่ะ
อย่างนี้มีอุปสรรคหรือปัญหาอะไรที่เขาเล่าให้ฟังบ้างไหมคะ
คือหนูว่า เขาไปอยู่ที่นู่นเขาซื้อบ้านที่นู่น แล้วเขาอยู่คนเดียวทำทุกอย่างเอง ซึ่งอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยคือคุณแม่คือดูแลเต็มที่ใช่หนูว่าก็ยากที่สุดก็น่าจะแต่เขาเป็นคนเก่งอะค่ะเขาสามารถทำได้อะ เรื่องง่ายๆแบบซักผ้าอย่างเงี้ยโอ้เขาคือเขาทำได้เขาก็โอเคอะไรอย่างเงี้ย ทำอะไรกินก็ง่าย
แล้วเราเป็นห่วงอะไรไงน้องไปอยู่คนเดียว
ๆ คือก็เป็นห่วงนะคะ แต่ว่าเขาแบบเขามีเพื่อนที่นู่นค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเพื่อนที่เรียนรุ่นเดียวกันนะคะก็คือยังเรียนกันอยู่ที่นู่น ก็เลยมีคนอยู่เยอะ แล้วก็มีญาติอยู่ด้วย ก็คอยดูแลกัน
อย่างตัวเราก็อยากจะตามไปทำงานด้วยไหมหรือไง
อยากตามไปเที่ยว <laughs> คือ เราอาจจะยังไม่แบบคือน้องเขาเป็นคนค่อนข้างมั่นใจแล้วก็แบบเป็นคนเก่งอยากลองอะไรใหม่ๆอะค่ะก็เลยเขาก็เลยกล้าไปเราอาจจะเลยยังไม่กล้าไปเท่าไหร่ค่ะ
น้องกลับมาคราวนี้มาอยู่นานแค่ไหนยังไง
ตอนนี้ยังไม่แน่ใจเลยว่าจะอยู่ได้นานขนาดไหนอะค่ะมีเพราะว่าเหมือนต้องรอเรื่องงานที่นู่นอยู่เหมือนกันว่า ถ้ามี callback มีอะไรอย่างงี้ก็ต้องกลับไป
นี่เซ็นสัญญากี่ปีอะคะ ทราบไหม
ไม่ทราบไม่ทราบเรื่องนี้ไม่ทราบไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันรู้สึกว่ามันจะเป็น มันน่าจะเรื่อยๆอะค่ะเป็นแบบเป็นปีต่อปีอะไรอย่างงี้หรือเปล่าเราดูว่าเราสร้างผลงานให้กับเอเจนซี่ได้หรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
แต่มีแนวโน้มว่ามันทางเดินก็สวยงามอยู่
ก็สวยงามอยู่ค่ะหนูว่าเขาก็ไปได้ดีแล้วก็ เขาชอบอะค่ะเขาชอบมากๆเขาชอบ หนูว่ามันไม่น่าจะค่ะคือยังไงครอบครัวก็อยู่ที่นี่แล้วก็เขาก็ยัง เขาก็ทำงานที่นี่อยู่เหมือนกันค่ะก็คือก็
ก็ยังกลับ
ไปไปกลับกลับค่ะคือเขาก็ไปไปกลับกลับมาประมาณ2 ปีแล้วแต่คือแต่ก่อนเนี่ยเขาจะหายไปประมาณเดือนนึงหรือว่าเดือนครึ่งอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าครั้งเนี้ยหายไป5 เดือนก็เลยอาจจะแบบ คิดว่าเฮ้ยหายไปไหนหรือเปล่าไม่กลับมาหรือเปล่าค่ะ